ขึ้นโป๊ะนะ ทั้งคู่เลย
อือฮึ
ก็บอกกับทางเราแล้วว่า
อื้อฮือ
อะไร
มวลน้ำมหาศาล
อืม
โอ้ตกใจ
อื้อฮือ มวลน้ำมหาศาล
ตรงนี้มันมีปลา
ขึ้นโป๊ะนะ
พอดีถนนเส้นนี้สูงเนาะ
อืม
พี่อ้อยนะคะ วันนี้เนาะพี่อ้อยมาถ่ายให้ดูนะคะ น้ำที่เมื่อวานนี้คาดว่าจะขึ้นสูงนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้น เท่าเดิมเลยนะคะ ก็คืออ่าที่ขนุนต้นนั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่เลยต้นมะพร้าวนะคะ ถ้าไม่เลยต้นมะพร้าวมาถือว่าไม่ขึ้นสูงกว่านี้นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้เนาะ เพราะว่ายังอ่าพื้นที่ที่เราอยู่เป็นพื้นที่ที่เป็นร่องมรสุมพอดีนะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนอ่าจะตกหนักอีกหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ก็จะตกตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะคะ ก็จะตกหนักหน่อย แล้วก็พอดึกกว่านั้นก็จะซาลงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ